มาเราอยู่เกมใหม่นะเ,เกมนี้เป็นเกมในเรื่องที่น่าติดตามนะผมแล้วก็เป็นเกมที่แบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าอืมพูดบูละห่ำแหลกเลยนะผมก็อย่างน้อยก็เข้าไปดูกันในเกมเลยดียกว่าครับผมไป let's go <S My name is Quartz and it's been quite a while since I met Mika We thought the seed was completely gone but that wasn't true ก็คือเขาสองคนนี่ช่วยกันร่วมต่อสู้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมก็จะเงียบๆนะครับผมว่าจะยังไงนะฮะว่าเป็นเรื่องจะเป็นยังไงก็ติดตามดูกันเลยนะครับผม I had to join the team since I owe my life to Boss. Of course, there is also my personal grudge against the Raven Clan as well. So far, we tried our best to stop the spreading of the seed. Boss and I also found out that there was a seed refinery in Scumland. Scumland, or the island, is totally under Raven Clan's control. Raven Clan is a drug cartel ran by four bosses. They call themselves a corporate company, but we all know that they are a corporate company. a very There is an intel that he was spotted in Hong Kong. He is a cold blooded scum that likes to kill people with his katana. But for some reason, he really wants to kill Grave. Big Wu Shen. She is called the Witch and she is also one of the four raven clan bosses me okay. <clubs> but i'm not too sure these rumors are full of lies so people believe what they want to believe tiranti that damn old man he just seems like an old man on the outside but he looks suspicious and watch out for the old man's walking stick too and then there's gonpo ให้ตัวนี้น่าจะเป็นบอสใหญ่เลยนะ <c oughs> ไรปรวยอะไรครับมา ภาพสวยนะเกมนี้ถือว่าภาพสวยใช้ได้เลยสวยจริงนะมาถึงก็เจอพวกจิกโกแล้ว <c oughs> งานดีภาพสวยนะะเกมก็น่าจะมันด้วยนะผมว่า <c oughs> มีอะไรตกมาวะ เหมือนจะเป็นรูงศพโอ้โหเปิบเปิบเด้งมาละเฮ้ยโอ้โหเป็นพระเอกเรานั่นเองไงโคตรโหดเลือดโอ้โหโโหัหกคอครับโอ้โหโดนยิงเพื่อนเราเองตายด้วยก็ปเปิดฉากได้โคตรเทพเลยเพื่อนเด็แบบร้อยอเป็นรู ไซต์ is clear. I got you, boss. The troops are on the way. We'll be with you shortly. Be careful. I'll wait for the El Conal and pester the wall. You breach, clear, and take control of the area site. อืมเฟกอืมของเฟกแม่งหิวปืนปืนใหญ่อยู่ขุงหลังออกไปคนเดียวด้วยเอ๋อเอกระโดดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บอ๋อ บีฟันเดี๋ยวนะอ๋อบีโดดวายอ่ะไหนยิงยิงยิงอายิงเหรอยิงยังไงวะเดี๋ยวนะยิงยังไงเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเมื่อาากี้ยิงยังไงวะอ๋อโอเคกดแล้วยิงอย่างนี้คนระับมันมันย้อยแล้วยิงไปได้มามายิงยิงยิงเฮ้ยไม่ใช้จอยน่าจะลำบากว่าปันก่อนครับเดี๋้อ <c oughs> เกมนี้น่าจะใช้คีย์บอร์ดน่าจะดีกว่านะมาเราไม่ล่นจอยละจอยวางไว้ก่อนมาเดี๋ยวยิงมามาถึงก็ยิงครับยิงครับยิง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 โอเคทีนี้คืออะไรอ๋อ hiệp đó cái đồ rồi 买。 โอเคไปมาคือสรุปคีย์บอร์ดใช้ได้ดีกว่านะผมมาไ <c oughs> ปะ <c oughs> อะไรอ๋อนี้คือ เดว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 กำลังลงท่ายอยู่กป็นยิงรักยิงรับยิงโอเค๊คอกกินเขียวอะไรแล้วมาดิมายิงยิงยิงเปิดเคไปไม่ได้ไปทางนี้ ไปทางนี้เป็นเกมที่มาแบบบุกยิงเผากะทอมยิงด้วยนะอ๋อคลิกซ้ายอ๋อคลิกซ้ายนี่คือปัดกระสุนได้โอเคไปเฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวร้อยมึงยิงมาหมอืืืมมออมประมาณนี้นะ ยิงยิงแม่ตายพวกเนี้ยเรียบร้อยโอเคช่วงนี้เป็นช่วงฝึกนะปะยิงจัดเลยยิงจัดเลยเกาะแตกเกาะแตกมายิงยิงยิงเฮ้ ยิงมาดิมาด้มันมันมันโอ้โหเพลงมันครับเพลงมันครับเพลงมันจริงไป เกมนี้คือแบบว่ามันจัดมามายิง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 โอ้โสุดยอดคนระับเป็นเกมที่เดินลุยหน้าแล้วก็ฆ่าอย่างเดียวนะ <c oughs> <c oughs> โอเคเขา้าฮัตตีแล้ว น่าจะทำการขนส่งสารเสพติดเคมีที่ทำให้ทุกคนแบบกายล่างได้แต่ว่าเป็นพวกแบบอะไรสักอย่างนี่นะครับนะเกมน,น,น,นี้นะอืมเ,เอาความจริงเพลกมึงถือปืนข้างหลังมึงได้ไงวะปืนใหญ่จัดอะดูดิใหญ่จริงเดินไปคลิกขวาคลิกขวาลิกขวาอืมขวาไดีตามครั้งโอเค เอาดิเปิบเปิบเปิบโอเคมาเปิบเปิบเปิบอัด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 เปิบเปิบเปิบประมาณนี้แล้วก็อัดยิงอ๋อโอเคยบางยิปืนนี้มันยิงได้ยิงได้หรือเปล่าครัมันเป็นปืนยิงหรือเปล่าครัมาดูนะ กด e อ๋อเวลาปุ๊บใช้ค้าวไม่ตายนะมานี่อ๋อจ่อหัวป๊บมานี่ปังมานี่ปุ๊บโอ้โหเกมนี้เล่นเหมือนดูมเลยฮะใส่ e แล้วคือจัดเลยนะอะไรมาดีมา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  เด้อเด้อเด้อเดมามามาผมชอบปูแบบนี้ครับมามาได้หมดแหละมาดิมาดิมาดิมาดีมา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 โอื้โหเพลงมันครับมันะอะไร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  อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋วดคือโดยิงก่อนปูไม่ไหวว่เยอะเยอะยิงยิงยิงนี้ต้องยิงเยอะมานี้ยยิงหัวอือเอาโอ้ยมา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 ไม่กลัวเว้ยโอ้โหมันครับมันนี้มันมาเนี้โกปู่เจอหัวยิง มึงหลายรอบแล้วนะฮะฮึเฮ้ยไอ้เชีย่ยนี่ดิหือมึงเอาตัวไปดูอัดกูดเต็มที่เลยนะหมดยังยังไม่หมดอืมโอเคมันให้เราไปต่อนะว้า อันนี้คือแหละคลิกซ้ายค้างเหรออ๋อคลิกซ้ายค้างครับปึ๊บแล้วก็ยิงเดี๋ยวนะคลิกซ้ายค,าคา้างครับแล้วก็ปุ่งโอเคแล้วก็ยิงเดี๋ยวนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปมานี่เราก็ ยิงเหมือนใช่ไหมมึงจับคอเมื่อกี้หมาอื้อหือม,มานี่จับหัวยิงเอาไงต่อไปไงวะ ไปงนนไปงนนไปงนนเดินลงผิดเดินลงผิดมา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 อืมอืมม,อม,อมเอาคัดเซนก่อนวะโอ้โหดูความเท่ของเวในคัดเซนมู่มู่นี้นี้ โอ้โหเป็นสิบคนลุมยิงเพ่อคนเดียวไม่ตายมานี่มานี่มามามานี่ขัดท้งไว้ก่อนอือหือเกาะแตกแล้วมานี่อือหือลัทำลายเกาะเพื่อนอืออเกาะหมดแล้วยังไม่มึงิรับอือหืออือหือ มามามานี่จับยิงหัวแม่งเย่ไฟไปต่อไปต่อนี่ยนะกดคิวกดคิวทำไรอ๋อกดคิวดึงลากมาใช่ไหมโอเคมาอื วมานี sabes, anyway, ่มานี ups, ่มานี่อ๋อเป็นโลได้ครับเอานี่ไปเราโลพวกนี้เป็นโลได้ด้วยว่ะมานี่งั้นพวกนี้มานี่เออยิงได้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 เฮ้ย เชนี่มานียิงหัวอืมาหนียิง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 โอ้โหยิงไปไกพวกนั้นแม่งจะตายแล้วอืม มามาเชื่อมึงยี่อีเด้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นกูยิงรัวขึ้นแล้วนะยิงมาเงเลยหมดยังหน้ายัางหมดแล้วนะเวลาเวลาเวลาเแล้วไปข้างหน้าไปข้างหน้า อะไรอ่ะอ๋อกดคิวได้ยิงเหรอกดคิวสองครั้งเหรออืมถ้ามันมึนวกก็คือยิงได้เลยมานี่ เฮ้ยจะหนีไปไหนยิงครับมานีจับเผยได้ยิงหัวให้เนโกแลหนสส อ๋อเป็นสกิลครับโอ้โหเป็นสกิลเป็นสกิลมานี่ยิงมานี่มานี่ยิงหัวโอ้โหเดี๋ยวยิงหัวเลยมานี่ปังยิง ยิงมามาตรงไหนต่อตรงไหนต่อโอ้มันครับม,มันยิงหัวให้มาดิมาดิหมดยังหมดแล้วครับเอาเนี่ยไปกินพวกมึงอะ่ะ ปานี่ยิงยิงเหลือตรงไหนต่อไปตรงนน้นต่อนะขี่ซ้ายขี่ซ้ายขี่ซ้ายอ่ะ เป็นอะไรวะไปเขาให้ระเบิดชอบท่าน,นี้วะชอบท่าระเบิดไม่มันเด็กมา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 ,มา,มาอ๋อถ้ายืนยิงน,นานๆไปมันถ้ายืนยิงอยู่กับที่นะะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคเสร็จละ มามามายยิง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 หมานี่ยิงมานี่เฮ้ยสกิลไกลนะ่นะหมาหมาหมามานี่มานี่ ยิงหัวแม่งมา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 ,มา,มาดิมึงมาดิผูกมันม,มัน,มน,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 ไ,ปน,นไปไหนต่ออยู่ทรงนี้ครับวางเอวะอ๋อไปงูยิงนีไปไหนไปด้วย เดมาราวนี้ตาถึงก็อยู่กับบอสละมามาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แดกกูหลอกมามาเอานี่ไปกินครับเอานี่เตะเข้าไปให้โดนระเบิดไปมึงเน่าซะโอ้โหมันมันมันหยุดไม่อยู่แล้วตอนนี้เดี๋ยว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 มานี่ซะมึงมานี่มึงเน่าไปยิงครับยิง ยิงไปก่อนมาเน่าไปทีระยางมึงเยือนยิงไม่ลยเราก,ก็จัดเลยครับนี่มึงทีใช้สกิลไปหน่อยมาโอ,โ,โอ้โหเดี๋ยวผมเล่นนำโหมดระดับยากสุดนะม,ม,มันดูมันเลยดูแบบยากจริงอะ่ะ

มึงจะช็อตไปไหนช็อตหมดหรือยังน่าจะช็อตหมดแล้วพี่ผู้ชมเอานี่ไปกินแล้วมึงเจอจะรวดครับโอ้โหเฮกเตะเรียบร้อยลำคานโดนโอ้มันดีเยี่ไมี่มีอะไรมาครับบุกเขาก็ต้องมีเยอะโอ้โหเฮ้ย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 ฮ้ยเฮ้ยยฮ้ มั่งอะไรกับกันับหน้าเลยฮะมามาเราก็ปิดฉากด้วยมมย,ย,ยิงใดดมัยแมงตํายิงเข้าไปเอาแล้วครับมันนะมันไทยมาโอ้โหพิงลองล็อกด้วยเหมือนเดวิลเบคายดิชนะเรียบร้อยชนะแล้วโว้ยเนี่ยเดินมาอย่างเท่ๆชนะบอสหุ่นยนตใน่ียมาละ ต่อไปเป็นใครอืมเดินขึ้นรีบอย่างเท่เท่เกินโอเคโหไดเอสไดเอสไดเอสไดบีเอหมดเลยโอเคโอเคผมก็ขอขอบคุณเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเอาไว้เจอกันอีพีหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย